สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้พวกเราจะมามาเล่นเอ่อ map Z Piece จะมารีวิวผลเยติกันนะครับ โอเคนะครับไป เริ่มรีวิวก็ได้จะได้ไม่เสียววาเลเวลา โอเคครับ คือตอนแรกที่ใช้เนี่ย มันจะมีสอง skill คือ skill นี้กับ skill นี้นะครับสอง skill แรก skill เนี่ยคือการแปลงร่างนะครับ ถ้าเราไม่แปลงร่างเราจะใช้ skill ไม่ได้นะ โอเค เอ่อนี่ก็เท่พอตัวเลยนะครับ แต่โคตรเกย์โอเคนะครับ skill แรก ถ้าจะไม่ผิดคือการพ่นกลิ่นปากนะครับ อย่าพ่นกลิ่นปากไปข้างหน้า ก็ถือว่าระยะกว้างพอตัวนะ ระยะกว้าง ตั้งแต่ขอบตรงนี้ถึงตรงนั้นเลยนะครับ กว้างมาก นี่คือ skill ระยะไกลนะ ต่อไปคือการเอ่อจะไม่ได้เหมือนกันนะครับมันเออคือการข่วน อืม ไกลไกลพอตัว โอเค มันก็รีไวอยู่นะครับ ใช้ได้ต่อเนื่อง ต่อยธรรมดาได้นะคะ แต่มาต่อยไม่ค่อยถึง ต่อไป skill กระทืบน้ำแข็งมันจะโผล่มานะครับ เนี่ยก็กว้างมากนะ skill นี้กว้างนะ กว้างสุดๆไปเลยนะครับ วันนี้ เฮ้ย คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรอีกก็บอกกันมาได้อยู่นะคะเอ่มในภายในเดือนเนี้ยผมอาจจะแจกก็ได้นะแจก แจกสามคนสามผล <laughs> ไม่รู้จะได้จริงไหมนะ แต่แอปเพิ่มนะครับ โอเค skill สุดท้ายเอ่มผมจะนะคือการคำรามแล้วก็ตดแตกปูด <laughs> ผมว่าพูดแล้วมันเอ่มดู โอเคครับ เอ่มสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นนะ โอเค ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ bye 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 เอ่มฝากกดไลค์กดติดตามนิดหน่อยนะครับ เอ่มถ้าผู้ติดตามถึงสามสิบคนแล้วกัน ผมจะแจกผลระดับผู้พิทักษ์นะ ผมจะแจกผลระดับผู้พิทักษ์ก็ระดับนี้เรื่องจักรวาลน่าจะต้องเป็นอัปเดตใหม่นะ อาจจะพอสุ่มได้แต่แทบไม่ได้เลยครับอ่ะสุ่มกันนะครับสิบครั้งก่อนปิดคลิป สิบครั้งนะครับสิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืมแก้ว ต้องอยู่โลกสีนะครับผู้พิทักษ์นี่อาจจะได้อยู่นะ ได้สิบครั้งแล้วนะฝนอยู่โลกสีแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมถ้าคนติดตามเราๆได้สามสิบคนเนี่ย สามารถขอได้หนึ่งผลจากทั้งหมดนี้เลยนะครับ ขอผลอะไรก็ได้แต่ผลนี้ผมไม่แจกนะมีอันเดียว แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบายบายใครไม่กดติดตามและกดไลค์เป็นเกย์